ช่วงฮาSTREET ตอนอย่าปากแจ๋ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ขอบคุณค่ะเฮีย
เฮียสั้นๆก็พอแล้วเฮียเฮียไม่ได้เฮีย อ่ะตามสบายนะ
น้องน้อง กินคนเดียวเหรอในฐานะที่พี่เคยผ่านวงสุรามาก่อน ยังเขาบอกคอแข็งเหล้าขาว คอยาวเหล้านอกถ้าคอกระจอกนี่กินไวน์คอสบายกินโค้กนี่คอสกปรกกินทุกยี่ห้อ
เพราะว่าผู้หญิงขี้เหร่เนี่ยชอบผู้ชายรูปหล่อ ผู้หญิงอ้อล้อเนี่ยชอบผู้ชายเอาใจ ผู้หญิงปากไวเนี่ยชอบผู้ชายขี้เมา ส่วนผู้หญิงขี้เมาเนี่ยเอาได้ทุกคน เนี่ย
เอาอะไร
เอามันสองคนไปกระทืบหลังร้านอีสัตว์
อุ้ยโหดพี่
ได้น้องถึงพี่จะไม่มีรถเบนซ์ให้น้องขี่แต่พี่มีรถดีให้น้องแดก
เอาซะสั่งเลย
ผู้ชายบ้าอะไรชวนผู้หญิงไปกินรสดี
กินเค็มๆเอาเค็ม
ไปเอ้ยตามสบายเดี๋ยวอะไรขาดเหลือก็เรียกเฮียแล้วกันนะ
ค่ะเฮียเดี๋ยวเพื่อนมาเดี๋ยวเพื่อนมา
เออ
นางแป้งมานี่ไม่เคยบอกพวกกูเลยนะมาก่อนตลอดเลยนะ
นั่งก่อนครับนั่งก่อน
นี่เพื่อนกันหมดกลุ่มเดียวกันนางแป้งนางไทยนี่นางโม นี่นางไม้
ชื่อเล่นชื่อน้องไม้
ใช่
ชื่อจริงอ่ะ
มา
พูดได้คำเดียว
อยากจะกินอะไรก็บอกนะ
นี่วันนี้ใครสวยสุด
แล้วก็ไอ้ถ้ากับแก้มไม่พอก็เรียกเฮียกันแล้วกันนะเฮียก็จะมาเติมให้เพราะว่ามีมากันหลายคน
โอเค
ในกลุ่ม
มะยมจะเอาเพิ่มไหม
นั่งฟังคุยเลยยาวเลยอย่าหยุดได้สัตว์
เดี๋ยวค่อยเรียกเฮียสั่งนะ
โอเค
ได้
นี่
หล่อนอย่าคิดว่าหล่อนสวยที่สุดแล้วแบบเดินไปไหนมาไหนแล้วคนจะมองแต่หล่อนคนเดียวนะจะบอกให้
ก็คนมองแต่มองหมดเลยก็ดูหน้ามันนี่หลักฐานบนใบหน้า ไม่เห็นหรอว่าใครสวยที่สุดในกลุ่มนี้
โอเคหล่อนอาจจะสวยกว่าฉันอาจจะสวยกว่าอีไทยอาจจะสวยกว่านางแป้งหล่อนสู้นางไม้ได้ไหม
เฮียมาเสิร์ฟเพิ่มนะเดี๋ยวเผื่อจะไม่พอแต่ขอโทษทีนะเมื่อคืนฝนคงตกกันสิ
ทำไมอ่ะ
มะขามเปียกมะขามเปียก นะเฮียวางไว้นะเฮียวางไว้เฮียจะไปละ ขอบใจมาก
ยกที่หนึ่ง
ไม่ใช่ละครั้งต่อยมวยอยากจะกินอะไรไหม
หญิงเล็กละเมอค่ะ
หญิงเล็กละเมอนี่อะไร
สาวน้อยตกเตียง
เอาแล้วเรื่อง
สตรีข้ามควร
สตรีข้ามควงนี่อะไร
นาลีลำพึง
เอาออกลือสั่งอะไร
สั่งเหล้าขาว
เหล้าขาวนี่อะไร
ก็เหล้าขาวนี่แหละ เหล้าขาวพ่องยังถามเหล้าขาวนี่อะไร
ก็มีสูตรไงใส่เสือ11ตัวกับน้ำแดงเข้าไปด้วย
โอ้มีแค่10ตัวสิไม่พอ11ตัวเอาเสือสัก11ตัวแล้วเอาหมาผสมสักตัวอะไรไหม
โป๊เป็น12เลยคนนี้
เสือมึงมา11ตัวมันก็ครบแล้วนะ
ก็ครบแล้ว
กลัวไม่เข้ม
อ๋อไม่ได้คิด
บางทีอ้วกก็ชิมจงเมาไง ไม่รู้สุกไหนมันสุกไหนแม่งตีกันวุ่นวายหมดเลย
อ๋อเฮียผสมเยอะ
เขาเคยถ่ายแบบใช่ไหม
เคยถ่ายแบบ
ตัวเขาเหรอ
ไม่ใช่กิฟที่ติดผมมัน เนี่ยต้องมีสักเล่มหนึ่งเนี่ยของมันสักอันติดอยู่บนหัวเนี่ย
เล่นหูเล่นตาเล่นหูเล่นตา
โอ้ยหิวเหล้าแล้วเฮียไม่เอาเหล้า
โอเค
แต่นั่งนี่นะแต่นักยังมาจีบผู้ชายแน่
เฮียจัดมาเลยแต่ร้านเนี้ยบอกตรงผู้เยอะมากคือวันนี้ถ้ามีผู้ปั๊บมึงไปจิกมา
ได้เลยถนัดเลยจังหวะเนี้ยมา หล่อจังเลยพี่
ต้องมีอะไรสักนิดนึง
พี่มีดีอะไรคะเนี่ยพี่มีดีอะไรคะเนี่ย
เพิ่งหายจากโควิดครับ
โอ้ยพี่คิดว่าพี่ทำได้คนเดียวเหรอคะ
โทษนะครับโต๊ะนั้นน้องแว่นเนี่ยมีแฟนหรือยังครับ
ยังไม่มีค่ะ
ทำไมยังไม่มีอ่ะ
ผัวไม่ให้มี
อ้าว
แล้วมีเบอร์ไหมครับ
ก็มีบ้างค่ะเวลานอนน้อย
หมดแล้วครับหมดแล้วครับ
อาทีนี้พวกมึงอ่ะอยู่เฉยๆนั่งก้มหน้าไว้กูจะจัดการคนนี้เอง
ไปเลยไปเคลียร์มาไปแบ่งผู้มาแล้วเอาผู้มาให้พวกกู
ได้เลย
นักเลงมากเหรอคิดว่ากลัวเหรอ
พี่ค่ะ
เดี๋ยวแล้วไอ้นักเลงมากหายไปเลยเหรอ
อะไรฮะมีใครมาหาเรื่องอะไรโทษทีน้องโม
เมื่อกี้มันเปรี้ยวใส่ผมครับ
อ๋อ เก็บเลย เก็บเลย
เคยได้ยินมะม่วงเบานี่มะยมเบา
เอ้ยนี่คุณมานั่งตรงนี้ได้ไงครับเนี่ย
พี่หล่อค่ะชอบพี่อยากให้พี่ไปกินเหล้าด้วยกันที่โต๊ะนู้นนะ
แต่ผมว่าตอนนี้คุณลุกก่อนดีกว่านะครับถ้าคุณไม่ลุกเนี่ยเดี๋ยวผมจะลุกนะครับ
เอาไงดีคะ
ผมว่าคุณต้องมีอะไรก็พูดมา
อะไรนะคะ
มีอะไรก็พูดให้เราฟังดี
อะไรนะคะ อะไรนะคะ
เป็นเรื่องแล้ว
อะไรนะคะ
เล่นไม่ออกไอ้สัตว์นั่นเล่นไม่ออก
คุณใจเย็นก่อนนะครับคุณใจเย็นกับผมก่อนนะครับ
เล่นไม่ได้เลยอ่ะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
จริงๆไหวนะ
ไหวครับ
ใจเย็นๆ
พี่อยากจะให้หนูไปไหนนะคะ
อยากพาไปที่เงียบๆแล้วก็เสียงดังได้ครับ
จะชวนหนูไปห้อง
ครับอยากไป
ทำอะไรคะ นั่งตบมือบอกรักทำอะไรคะ อะไรคะ
ขอเลียทั้งตัวได้ไหมครับ อุ้ยให้เหรอครับ เล่นเป็นผู้หญิงนะเห็นเงียนนะเธอแดง
เป็นห่วงเพื่อน
ช้าเลยช้าเลยเป็นห่วงเพื่อนแล้วไม่คืออยากจะพาแบบว่าไปที่ห้องครับเพราะว่าอยากพาไป มีอะไรครับ
มีอะไรคือ พาหนูไป หรือว่าไงคะ
จริงๆก็มีหลายคนเนี่ย มีหลายคนที่อยากจะมีอะไรกับผมครับ คุณให้ผมเอาจริงเหรอครับคุณให้ผมเอาจริงเหรอครับ
ค่ะ อย่าคิดว่าไม่กล้านะคะ
ไม่มึงก็ตามบทไม่มึงก็ตามบทด่ากู
ด่ากูได้แล้วด้วยนะ
เนี่ย เตรียมถุงไว้ให้แล้ว
ไม่ได้สั่งกับข้าวกลับบ้าน ก็คือคุณเสื้อส้มคุณคิดว่าคุณเล่นคนเดียวได้เหรอครับคุณอย่าคิดว่าน้องแว่นเขาเล่นไม่ได้นะครับ
เฮ้ยได้เหรอ
ช่วยกูเลยเร็ว
ๆอยากดูปั๊บอีนี่หันไปมองไอ้นั่น มองไง
ไม่เป็นไรเดี๋ยวกูไปจีบคุณนุ้ยให้
เล่นไม่ได้เหรอครับน้องแว่น
ไม่เป็นไรไงมึงมองหน้ากูทำไมเดี๋ยวกูจีบมันให้
อยากดู
เดี๋ยวกูไปจีบมันให้แป๊บเดียวมึงรับรอง
โทษนะครับมาทำอะไรครับเนี่ย
พอดีเก้าอี้ไม่พอ
กลับไปกูจะฟ้องแม่มึง
มึงไม่ต้องฟ้องมึงอยู่กับกู
มึงทำได้กูก็ทำได้
โอ้โห กูทำได้เหมือนกัน
มึงมีหอม
มึงหอมดิมึงหอม
วิ่งวิ่งวิ่ง
เอาเว้เว้เว้
พอแล้วไอสัตว์ฉากนี้คุ้มไอสัตว์ฉากนี้คุ้ม
ทำไมเนี่ยนี่มันตัวแสบเลยนะเขามีแต่ผู้ชายไปจีบผู้หญิงนี่พวกลือผู้หญิงเอาไปจีบผู้ชายแล้วถ้าผู้ชายเขินกลับบ้านเลย
สมัยนี้มันสมัยไหนแล้วแต่หล่อนพลาดแล้วไปแล้วหลุดไปคนหนึ่งแล้วเนี่ย
ไปเช็คของมาแล้วมันไม่รอด
อะไรเนี่ยอดเลย
เดี๋ยวฉันจัดการเองดีกว่าหล่อนไม่ต้องนั่งอยู่เฉยเลยดีกว่า
อาจารย์บุญเลิศไม่ใช่บุญเลิศลีลา
เดือนธันวาเดือนมกรา2 เดือนนี้นะ ค่าไฟเสียแค่1,700พอเข้ากุมภา ราคาก็ยัง1,700ถึงมีนาใบเสร็จค่าไฟเพิ่ม2,800จบ
โอ้โหหวักลีหวักลีครับพกอะไรนักหนาเนี่ย
โอ้ยคนไม่มีตังค์พกอย่างนี้ไม่ได้หรอก
ขอโทษนะ มีหลายเครื่องเลย
โอ้ยพูดกันมาเลย เฮ้ย อยู่ไหนกลับด่วนกระเบื้องพร้อมปู งานนี้กินผู้รับเหมา วันไหนถูกทิ้งแท็กลิงมาบอก
อย่าปล่อย นี่ยังจำเพลงนี้ได้อีกเหรอ
กูว่ากูเก่าแล้วมึงเก่ากูอีก ไปหาที่เงียบๆทำเสียงดังๆกันไหมคะ
ทำอะไรอ่ะ
ไปจุดประทัดในสถานปฏิบัติธรรมครับ
ชอบอันเนี้ย
กู ไม่เคยเล่นมุกใครเลยอะถ้ากูเล่นมุกใครแสดงว่ากูยอมรับคนนั้นไทยมุกมึงดีมาก ไปอยู่กับอาอึ้มไหมไม่ไปอะอยากอยู่เงียบๆเลียขี้เปียกโชว์ให้ก่อนไหม
มะขามเปียก
มะขามเปียกเหรอ กูเล่นมุกดีอะบอกโอ้ ตกลงคุณจะมากับฉันไหมคะ ไปเราได้แล้วโอเค
ผู้ชายแบบนี้ฉันไม่เอาหรอก
เอ้า
คุณเล่
ไม่ทำอย่างนี้
ทำไมล่ะทำไมฉันต้องทำกับเขาแบบนี้ไม่ได้
พอเขารักแล้วก็มาทิ้งเขา
พอผมรักคุณคุณก็สลัด
ฉันเป็นผู้หญิงที่ไม่สนไม่อยากจะยุ่งกับผู้ชายที่
ไม่ได้มึงไปเรียนคำก่อนไหม
พูดไม่ออกไงพี่
เราถามหน่อยดิ
ทำไม
ถ้าหากว่าทั้งโลกเนี่ยไม่มีผู้หญิงเลยเหลือแค่แบบนี้คนเดียวเนี่ย
กูก็เอากูก็เอาแต่ยังไงฉันก็ไม่ชอบเธอหรอก
ทำไม
สวยจริงๆเห็นเธอทุกสิ่งงามนัก ทั้งน่ารักและน่าพิลมมาคนคิ้วก็ต่อคอก็กลมทั้งหน้าเด็กหน้าดมอนาชมนี่กไลจับหน่อยได้ไหม
ได้โยพี่
กอดหน่อยได้ไหม
ได้โยพี่
จูบหน่อยได้ไหม
ได้โยพี่
ขอจูบไม่ได้สักทีควักขี้ให้เธอดม
มินจัง
เฮ้ยมาอีกคนแล้วมาอีกคนแล้วเฮ้ย
โอ้โห
เอาซะกูไม่กล้าออก
เอามากันดอน
หน้ามันอุกกาบาต
ใช่เหมือนพระเอก
เอาผมสีกระดาษด้วย
นี่รองเท้ากับหัวอะไรขาวกว่ากันคะเนี่ย จำได้ว่าโมบอกว่าถ้าผู้ชายต่อไปเขาโมจะจีบเองทำไมเงียบอะเธอ
เงียบเลยนะคนนี้มาเงียบเลยนะ
เวลาจะว่าเขาจะแซวเขาใจเย็นๆคนที่ไม่อยากยุ่งไง
อย่าบอกนะ
แล้วก็อยู่เฉยๆว่าไม่ต้องมีใครไปยุ่งด้วยเรานั่งกินของเราพอจบหนึ่งชนแก้วค่ะ
เธอเงียบอย่างนี้อย่าบอกนะพ่อเธอเหรอ
พ่อ
สวัสดีพ่อ
หัวกู
ไอ้เหี้ยนั่นน่ะเหรอ
อาเฮียคนนี้
หัวเหรอ
กูชอบแบบนี้พวกมึงใจเย็นๆในการแซว
สเปคมึงนี่บรรลัยมากเลยนะ
ยิ่งฟันหลอกยิ่งชอบ มันสะดวก ใช่มันสะดวก
สะดวกตอนไหนงับหัวนมดึงออกมามันก็หลุดแล้วอะ
มันไม่ต้องโดนฟันไง กูอ้าปากกูโดนลิ้นเลย รอด
โม โม
เสียงเหมือนใกล้จะหมดลม
โอ๊ยข้อหาแซวหัวหนู
มีแรงเด็กกดไหมเนี่ย
คำว่าโมนี่แผ่วเหมือนในที่ออกซิเจนอ่ะ
อ๋อเขาเล่นเสียงนุ่มเล่นเสียงนุ่ม
โม
ฮะ
พี่ให้เวลาเธอ30 วินาทีเธอจะกลับบ้านหรือไม่กลับถ้าไม่กลับเป็นอันว่าเราสองคนเลิกกัน
ยื่นคำขาดขนาดนี้
อุ้ยไม่เลิกกันไม่ได้หรอคะ เดี๋ยวกลับเลยค่ะ5 วิเดินออกเลยค่ะ
เอามือออกไป อย่ามาแตะเนื้อต้องตัว
ทำไมอะคะ
เดี๋ยวสกปรก
แต่โมรักพี่นะคะพี่
เดี๋ยวโมจะสกปรก
นี่
พี่เอกค่ะ
อะไรนะ
รักพี่นะคะ
เธอเรียกว่าอะไรนะ
เอก
อ๋อพี่เอเลี่ยน
เอลิก
เอริก
เอเลี่ยนแม่มึง เรียกกูเอลิกกูกำลังเท่เวน
เหมือนลูกมาประหลอให้พ่อไปทำกายภาพ
อ๋อแต่ละคนอำซะพี่เอริกเดินไม่สะดวกแล้วค่ะแม่แต่ว่าไปก็เหมือนพ่อลูกอยู่นะคะเนี่ย
ZENSE ขึ้นชื่อว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส ENSE ถ้าบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส ENSE ใครบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัส ENSE ก็พวกเรานั้นทำรายการทีวี เซนทีวี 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 เซนทีวี